ปุริมะทิสัง ธะตะรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหะโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตะรัง <coughs> ทิสัง จัตตาโร เต มหาราชา สมันตา จตุโรทิสา ทันทันละมานา อัฏฐังสุ วะเน กะปิละวัฏฐะเว เตสัง มายาวิโน ทาสา อาคู วัญจะนิกา สตามายา กุเทนตุ เวเทนตุ วิฑูจะ วิฑูโต สหะ จันทโน กะมะเสฏโฐ จะ กินนุมัณฑุ นิมันทุจะ ปนาโท อุปมัญโญ จะ เทวะสูโต จะ มาตะริจิตตะเสโน จะ อันคับ อันจะอัน ทัพโพ นโรราชา ชโน รัพโนสโภ อาคูปัญจสิโขเทวะ ติมพรูสุริยวชสา เอเตจัญเยจราชาโน คันธัพพาสหราจุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐคูนาภาสานาคาเวสาราสหตัญชกา กัมพลัส <coughs> ตราอาคูปยาคาสห ยาติภิยามุนายะทัตตะทัตตะรัฏฐาจะอาคูนาคายสัส สิโนไอราวะโนมหานาโคโสปาคา สมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิ วิสุทธจักขูเวหาสยา เตวะ นะมัชฌะปัตตาจิตราสุปันนาอิติ เตสนามัง อภยันตทานาคราชานะมาสีสุปันนโต เขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปันนา สระนะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทธังอสุราสิตา ภาตโลวาสะวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลคัญชามหาพิส <coughs> มาอสุรา ธานะเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปะหาราโทนะมุจีสหสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามะ กาสันในหิตะวะภะลิงเสนังละหุ ลาหุพัทธมุปาคะมุง สมโยธานิภัททันเต ภิกขูนัง สมิติง วนัง อาโป จะ เทวา ปฐวี จะ เตโช วาโย ตถาคะมุง วรุณาวารุณาเทสา โสโมยะ โสโมจะยะสสาสหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเต ทะสทากายา สัพเพนานัตตวัณณิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิ โนโมทมนา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง เวทูจะ เทวาสหลีจะ อัสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคู ปุระจิตาสุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุระจิตา นักขัตตานิปุระจิตวาอาคูมันทะพลาสหกาวสุนังวาสโวเสโทสโก ปาคะปุริทะ โททะเสเตทัสสะทา กายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตจุติวันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐคูสหภูเทวานะละมัคคิสิขาลิวะ อริฏฐกาจะโรชาจะอุมมาปุพพะ นิพพาสิโนวรุณะสหธรรมาจะอัจจุตา จะอเนชกาสูเลยะรุจิราอาคูอาคูวะสะวะ เนสิโนทะเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมา ขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกา อะทางคูหะระโยเทวาเยจะโลหิต ตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายัสสสิโนทะเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาอักกรุมหาอรุณาอาคูเวคสนะสา สหโอทาตะไคยหาปโมคา อาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตา หาระคชามิสกายะจะยัสสสิโนทะนะยังอา คาปชุนโนโยทิสาภอภิวิสติทะเสเต ทัสสตากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิวันโตชุติวันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เทมิยาดุสิตายามากัตถกาจะจะสัตสิโนลัมพิตกาลามะเศรษฐาโชตินามาจะ อาสาวานิมมานรติโน อาคุอาทาคูปะระนิมมิตาทัสเสเตทัสสทากายานสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันนะวะเยนะอาคันชุงเยจันเย สะทิสาสหปวุฒชาติมัคขีรังโอ คะตินะมะนาสะวัง ทักเขโมคะตะรังนาคังจันทังวะ อสิตาติตังสุธัมมาปะระมัตโตจะปุตตาอิทธิมะโตสหะสะนังคุมาโล ติสโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสพามโลกานังสหัส มหาพามพิติทะ ติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากาโล ยสัสสิโสทัสเสถะ อิสลาอาคูปัญเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาลิโกโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพามะเกมะละเสนาอภิกามิปัสสะกันนะหัสสะมันทิยังเอถะ คันนะหะทะพันธะทะลาเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเลทะมาโวมุญจิตถะ โคตินังอิทิตัทธะ มหาเสโนกันนะหะเสนังอเป สยิ ปานินา ตะละมาหันจะสลังกัตวานะ เถระวังยะถาปวุตตโกเมโขทะนะยันโตสวิชุโก สถาโสปัจจุทาวติสังคุมโภ อะสยังวะเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคคิตวานะ จักขุมาตโตอามันต ยิสัทธาสาวเกสาสเน ละเตมาละเสนา อภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะอัปตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วิตราเคหิปกามุง เนสังโลมัม ปิอิชะยุงสพเพวิชิ ตะสังคามาพยาติตาสอาสติโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตทะเนสุตาติ เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณสิยัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคะทาเย ตัตระโข ภะคะวา ปัญจะวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสี เทวะเม ภิกขะเว อันตา ปัพพะชิเตนะ นะ เสวิตัพพาโย จา ยัง กาเมสุ กาเมสุขัลลิกานุโยโค หีโน ธัมโม โปถุชชะนิโก อะนะริโย อะนัตถะสันหิโต โย จายัง อัตถกิละมะถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถะสันหิโต เอเต เต ภิกขะเว อุโภ อันเต อนุปะกัมมะ มัชฌิมาปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปาสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตันติ